สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เจอกับคุณครูแพนแล้วอีกแล้วนะคะ เราจะเรียนรู้หน่วยที่ 10 เรื่องชั่งตวงวัดนะคะ สาระการเรียนรู้ เรามาทบทวนของเมื่อวานก่อน เมื่อวานนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวัดและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในการวัดนะคะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ ดูนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวน อุปกรณ์การวัดก่อนนะคะ ความหมายของการวัด การวัดเป็นการวัด ความยาวจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งอุปกรณ์ในการวัด ในครั้งนี้ เรามาดูอุปกรณ์ในการวัดความยาวนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ สายวัดตัวเอาไว้วัดตัว ไม้บรรทัดก็ใช้วัดกระดาษวัดความยาว ของดินสอปากกาหรือสิ่งของต่างๆนะคะ ไม้โปรเทคเตอร์เด็กๆอาจจะ ยังไม่เข้าใจว่าไม้โปรเทคเตอร์คืออะไร เดี๋ยวค่อย เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ สายวัดชนิดตลับนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับเป็นเครื่องมือช่างสำหรับคุณพ่อของเด็กๆนะคะ อันนี้คือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัด การวัดก็คือจากอีกจุดหนึ่งไปหาอีกจุดหนึ่ง ว่ามีปริมาณความยาวเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือความหมายของการวัดนะคะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ความหมายของอุปกรณ์งานชั่งตวงที่ไม่ได้มาตรฐาน เช่น ฝ่ามือ ความยาวของคืบฝ่ามือ ข้อศอกนะคะ ศอกของเราตรงนี้ก็ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ผู้ใหญ่บางคนบอกว่าก้าวเอา ใช้การนับก้าว การนับก้าวก็เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ เพราะว่าไม่มีตัวเลขนะคะ อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ก็เช่นพวกขวดน้ำที่มีขนาดไม่เท่ากันนะคะ สนามฟุตบอล นกหวีดนะคะ พวกนี้ไม่ได้มาตรฐานนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เป็นตัวเลข คืออุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน นะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ ใช้ในการวัด การตวง สมมติว่าเด็กๆจะ ตวงปริมาณของน้ำ เด็กๆก็ใช้แก้วที่ไม่มีจำนวนตัวเลขก็ถือว่าเป็นการตวงที่ไม่ได้ มาตรฐานเช่นกันนะคะเช่นตักน้ำ3แก้ว แต่แก้วนั้นไม่มีตัวเลขบอกจำนวนนะคะบอกปริมาณนะคะก็ถือว่า เป็นอุปกรณ์ที่ ไม่ได้มาตรฐานนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานในการวัดนะคะเช่นอะไรบ้าง คือ มือข้อศอกการก้าวเท้าแล้วก็ แก้วน้ำที่ไม่มีจำนวนตัวเลขอันนี้คือไม่ได้มาตรฐาน ถ้าได้มาตรฐานเช่นพวก ชั่งกิโลไม้บรรทัดที่มีตัวเลขบอกสายวัดที่มีตัวเลขบอกอันนั้นคือ ได้มาตรฐานแต่ถ้าสมมติว่าสายวัดที่ บางคนเอาเชือกมามัดก็ถือว่า ไม่เป็นอุปกรณ์ในการวัดที่ได้มาตรฐานเช่นกันนะคะ คุณค่าภาควารสารที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนในวันนี้นะคะ ข้อที่2ความจริง พระเยซูตรัสว่า พระองค์คือหนทางความจริงและชีวิต ชีวิตของเราเป็นการแสวงหาความจริงความจริงของธรรมชาติความจริงของโลกและความจริงของชีวิตมนุษย์พระองค์สอนเราว่าความจริงทำให้เราเป็นไท และอีกข้อหนึ่งก็คือความซื่อตรงนะคะ ความซื่อตรงก็เปรียบเสมือนกับไม้บรรทัดหรือว่าสายวัดมันจะตรงแล้วก็ได้มาตรฐาน นะคะ ได้มาตรฐานก็คือ มีจำนวนตัวเลขบอกปริมาณ ที่แน่นอนนะคะคือความจริงความซื่อตรงนะคะ วันนี้เราเจอกันไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวเราค่อยเจอกันครั้งต่อไปนะคะเด็กๆวันนี้ครูแพนขอให้เด็กๆโชคดีและ อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ออกไปไหนต้องใส่แมสล้างมือบ่อยๆโอเคนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งต่อไปบ๊ายบายค่ะ